ข้อเมื่อกี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังเดี๋ยวข้อนี้ เราเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของสมการบ้างละกันเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยว เรามาดูโจทย์ที่โจทย์ถามก่อนสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย เขาให้หาค่าของ x y ลบ y ใช่ไหมก็คือ x คูณ y แล้วก็ลบ y นั่นแหละ ก็คือเราต้องหาค่าให้ได้ก่อนว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ y เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มา เราหาค่า x ก่อนละกันเนาะ สาม x ลบห้าส่วนสองเท่ากับแปดอ่ะเดี๋ยวขอยกสมเขียนสมการตรงนี้เลยนะ สาม x ลบห้า ส่วนสองเท่ากับแปดโจทย์แนวนี้เนี่ยเป็นโจทย์แนวสมการทั่วไปก็คือเรื่องเน้นเรื่องของการทักษะนะทักษะการแก้สมการ อ่ะจากสมการนี้เนี่ยเราสามารถหาค่า x ได้โอเคไหม ทีนี้เนี่ย สาม x ลบห้าส่วนสองเท่ากับแปด เราวิธีขั้นตอนการทำเราทำอะไรก่อนดี อ่ะ เราก็จะ เห็นไหมสองเนี่ยมันหารอยู่เราต้องการกำจัดส่วนสองพอเราต้องการกำจัดส่วนสองเนี่ยเราก็เลยต้องคูณสองใช่ไหมเพราะว่ามันก็จะได้ตัดกันได้แต่เราคูณข้างเดียวไม่ได้เราต้องคูณทั้งสองข้างเลยนะฝั่งซ้ายคูณสองแล้วฝั่งขวาเราก็ต้องคูณสองเหมือนกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ สาม x ลบห้าใช่ไหมจะมีค่าเท่ากับแปดคูณสอง แปดคูณสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับสิบหก นะครับ อ่ะโอเคต่อ สาม x ลบห้าเท่ากับสิบหกเนี่ยเราต้องการอยากทราบว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แบบนี้เนี่ยให้เราทำการลบห้าไปก่อน อ่ะเราต้องการกำจัดลบห้าเห็นไหม เราต้องการกำจัดลบห้าทิ้งไปเราก็เลยต้องบวกห้าเห็นไหมแต่เราบวกข้างเดียวไม่ได้เราต้องบวกห้าทั้งสองข้างเลยนะอ่าลบห้าก็ไปตัดกับบวกห้าหายนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มันเหลือเนี่ย มันก็จะเหลือเป็น สาม x มีค่าเท่ากับสิบหกบวกห้าจะได้เป็นยี่สิบเอ็ด ทีนี้เราอยากรู้ค่า x ทีนี้เนี่ยสามมันคูณ x อยู่กลายเป็น สาม x เราก็ต้องการกำจัดคูณสามไปพอเราต้องการกำจัดคูณสามไปเราก็เลยต้องหารสามใช่ไหมอ่า เราก็หารสามไปเลยเพื่อที่จะได้กำจัดคูณสามหายเห็นไหมตึ๊ดๆตัดไปแต่เราคูณเออแต่เราโทษแต่เราหารข้างเดียวไม่ได้เราต้องหารทั้งสองข้างเลยไง ฝั่งซ้ายหารสามไปแล้วฝั่งขวาก็ต้องหารสามเหมือนกัน อ่ะโอเคเราก็รู้แล้วไงว่าเราก็รู้ค่า x แล้ว อ่ะเรารู้แล้วนะว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับสามหารเออสามหารยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีค่าเป็นเจ็ดเนาะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เรารู้แล้วไงว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ด แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์เขาถามว่า x y ลบ y ใช่ไหมถัดมาแล้วเราก็ต้องหาค่า y เหมือนกันอ่ะ สี่คูณกับ y ลบหนึ่ง เท่ากับ y บวกแปด อันนี้เนี่ยสมการนี้เนี่ยทำให้เราทราบว่า y เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแก้สมการนี้พร้อมกันเลย ทีนี้เนี่ยสี่เนี่ยมันอยู่นอกวงเล็บเห็นไหม เราต้องทำการแจกแจงสี่เข้าไปในวงเล็บเห็นไหม อ่ะเราแจกแจงสี่เข้าไปในวงเล็บเลยนะ มันก็จะได้เป็นสี่คูณ y จะได้เป็น สี่วาย แล้วก็สี่คูณลบหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบสี่ จะมีค่าเท่ากับ y บวกแปด นะครับ โอเคต่อ ทีนี้เนี่ย เราจะเราต้องการทำแบบนี้ก็คือให้ตัวที่มันติดค่า y ให้มันอยู่ข้างหนึ่งตัวเลขให้มันอยู่ข้างหนึ่งเห็นไหม เอาเป็นอยู่ข้างซ้ายละกันเนาะเอาเป็นที่ติดค่า y อยู่ข้างซ้ายละกันเนาะ อ่ะ สี่วาย เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ย y ตรงข้างขวา y ตัวนี้เนี่ย อะไรมันไม่มีข้างหน้ามันคือเครื่องหมายบวก เราต้องการย้ายบวก y ตรงนี้เนี่ยมาข้างซ้ายพอเราย้ายข้างมาเครื่องหมายของมันเนี่ยต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามจากบวก y พอเราย้ายมาข้างเนี้ยแหละจะได้เป็นลบ y จะมีค่าเท่ากับ r บวกแปดเราก็เขียนลงมาเหมือนเดิมทีนี้ ลบสี่ตรงนี้เนี่ย มันอยู่ข้างซ้ายเป็นลบสี่พอเราต้องการให้มันย้ายมาข้างขวาเนี่ย จากลบสี่พอเราย้ายมาข้างขวาเรามันก็จะได้เป็นบวกสี่ใช่ไหมหรือว่าสี่ ก็มีค่าเท่ากัน โอเคไหมแบบนี้ อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ย สี่วาย ลบ y เนี่ยก็จะมีค่าเป็น สามวาย อ่ะ สามวาย มีค่าเท่ากับสี่บวกแปดจะได้เป็นสิบสอง สามวาย มีค่าเป็นสิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง เราต้องการกำจัดคูณสามไปเราก็เลยต้องหารสามใช่ไหม อ่าเราก็หารสามก็จะได้ตัดกันหายแต่เราหารข้างเดียวไม่ได้เราก็ต้องหารสามทั้งสองข้างของสมการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีค่า y y เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบสองหารสามเนี่ยมีค่าเป็นสี่ อ่ะเรารู้แล้วว่า y เนี่ยของเราเนี่ยมีค่าเป็นสี่ เอาโอเค x มีค่าเป็นเจ็ด y มีค่าเป็นสี่ โจทย์ถาม x y ลบ y นะเพราะฉะนั้นเนี่ย x เนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ด คูณ y y มีเป็นสี่ใช่ไหมแล้วก็ลบสี่ อ่ะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแล้วก็ลบสี่ อ่ะยี่สิบแปดลบสี่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้สามารถตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบ ยี่สิบสี่นะครับ อ่ะโอเค โจทย์แนวนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์เรื่องของสมการข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ อืมข้อนี้ไม่ยากเลยก็เน้นทักษะ การแก้สมการว่าเราแก้สมการถูกเปล่า แล้วก็อ่านคำถามถูกหรือเปล่านะครับ